اللهم عافني في بدني، اللهم عافني في سمعي، اللهم عافني في بصري.
talkหลังเที่ยง พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับกลับมาช่วงที่สอง talkหลังเที่ยงนะครับเรื่องราวที่เราได้พูดคุยกันในวันนี้นะฮะเรื่องของหัวใจนะครับแล้วก็คำศัพท์ในปัจจุบันเนี่ยนะฮะเราได้ยินคำว่าใจบางนะเจอเรื่องนั้นมาใจบางเลยนะเจอเรื่องนี้มาใจบางเลยการให้ความหมายของแต่ละคนก็แตกต่างกันไปโดยเฉพาะอย่างยิ่งในหมู่วัยรุ่นเนี่ยนะครับก็จะนิยมใช้คำนี้กันแต่ทีนี้เรามองผ่าน แว่นอิสลามนะผ่านมุมมองของมุสลิมผู้ศรัทธาแล้วเนี่ยคำว่าใจบางเรื่องของหัวใจก็เป็นเป็นสิ่งหนึ่งที่ถูกให้ความสำคัญอย่างมากกับเรานะครับผมเรื่องราวจะเป็นยังไงอาจารย์ได้ได้บอกกับพี่น้องไปแล้วนะครับเดี๋ยวมาคุยกันต่อนะอาจารย์นะเชิญครับ
ใช่ครับบางอุมัดเหมือนกับที่เราได้ยินหะดีษของท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอยู่เป็นประจำเลยนะครับดังที่ท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าอะลาวะอินนะฟิลญัสดีมุดกะตันพึงทราบเถิดแท้จริงอะไรครับในร่างกายของเราเนี่ยมีมีเนื้ออยู่ก้อนหนึ่งนะครับอิซาซอละฮัสซอละฮะญัสดุกุลลุก็คือถ้าหากว่าเนื้อก้อนนั้นเนี่ยมันดีนะครับมันก็จะดีทั้งร่างกายทั้งร่างกายทั้งหมดวะอิซาฟะซะดัตแต่ถ้าหากว่ามันมันเสียนะครับก็อะไรครับฟะซะดะญัสฟะซะดันญัสดุกุลลุมันก็จะทำให้ร่างกายส่วนอื่นนั้นมันเสียไปทั้งหมดนะครับพึงทราบเธอแท้จริงอะไรครับอะลาวะฮิยัลกัลบ
สอง อืม
หัวใจหรือเนื้อก้อนนั้นก็คือ
อืมคือหัวใจอืม
หัวใจ สิ่งนี้เนี่ยเป็นเครื่องบ่งชี้ได้อย่างชัดเจนเลยว่าหัวใจนั้นเป็นสิ่งที่มีความสำคัญ
อืม
และก็เป็นการตอบคำถามให้กับข้อสงสัยของเราในช่วงแรกนะครับว่า เรานั้นได้ตั้งคำถามเกี่ยวกับคำของเราที่ใช้มาเป็นหัวข้อในวันนี้เนี่ยว่าคำศัพท์เกี่ยวกับหัวใจหรือเรื่องราวที่ถูกพูดเกี่ยวกับหัวใจเนี่ยมันมันมีมาอยู่เรื่อยๆเลยในหมู่คนที่ไม่ใช่มุสลิมหรือในสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆมีการพูดถึงหัวใจในรูปแบบนั้นทำไมความรู้สึกนี้เกิดขึ้นมาทำไมการกระทำนี้มีผลกระมีมีอิทธิพลมาจากอะไรนะครับและทำไมหัวใจของคนคนหนึ่งเมื่อเป็นแบบนั้นแล้วทำไมเขามีพฤติกรรมแบบนั้น
อืม อืมอืม
อันนี้ก็เป็นการตอบคำถามให้อย่างดีและเป็นการตอบคำถามจากท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอย่างชัดเจนว่าหัวใจเนี่ยมันมันเป็นนายของร่างกายของเราอะไรครับและก็เป็นอวัยวะที่ประเสริฐที่สุดที่อยู่ในร่างกายของเรานะครับและก็เป็นแหล่งรวบรวมความรู้แหล่งรวบรวมสติปัญญาและก็มีความสุขุมความกล้าหาญความอดทนนะครับความเมตตาความรักความพอใจความโกรธมันรวมสารพัดสารเพ
โอ้ ครับ
ของอารมณ์ความรู้สึกที่มันจะผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนแล่นกันอยู่ในหัวใจของเราอันนี้เป็นสิ่งที่เรานั้นสามารถประสบพบเจอได้กับตัวเองใช่ไหมครับมูฮัมมัดวันนี้เนี่ยมูฮัมมัดรู้สึกไงครับในขณะนี้
อืมอือฮึ ครับ
มึนงงหรือ
มึนงงมึนงงสับสนใช่ไหม
หรืออาจจะ สับสนหรือบางทีเนี่ยเราก็รู้สึกทำไมครับรู้สึกดีหรือเราอาจจะรู้สึกดีใจก็ทำให้ร่างกายนั้นเกิดความขจับกระเฉงมีความกระปรี้ก้ระเป๋าใช่ไหมครับ
เออ อืม อืม โอ โอ้ครับอาจารย์ชัดเจนเลยนะอาจารย์ที่อาจารย์ยกตัวอย่างมาเนี่ยวันนี้รู้สึกแบบไหนพฤติกรรมออกมาแบบนั้น
อืม อืม
วันนี้ดีใจเรื่องอะไรก็ได้นะดีใจเราจะกระปรี้กระเปร่าเป็นพิเศษ
อืม
วันนี้เสียใจอาจารย์อ๋อเหรอเดินคอตกมาเลย
อืม
ก็มีเหมือนกัน
แต่อันนี้เป็นเรื่องการอธิบายให้เห็นถึงในด้านกายภาพ
อือฮึ ครับอาจารย์
แต่ถ้าเกิดว่าเรามามองในด้านของความรู้สึกที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าถ้าเกิดว่ามันดีเนี่ยมันก็จะดีทั้งร่างกายหมายถึงหากเรานั้นเป็นคนที่คิดดีด้วยและเราเป็นคนที่ปฏิบัติดีมีหลักความเชื่อที่ถูกต้องก็จะทำให้ร่างกายเนี่ยอยู่บนอยู่บนความปลอดภัย
อืม ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อืม อัลลอฮ์ครับอาจารย์
นะครับไม่ได้นำร่างกายไปสู่หายนะแต่ถ้าเกิดว่าเรานั้นมีความเชื่อที่ผิด
อือฮึ อืม
มีหลักศรัทธาที่ไม่ถูกต้องก็อาจจะนำพาร่างกายเนี่ยทำไมครับไปสู่หายนะเพราะอะไรครับเพราะท่านอบูฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุได้กล่าวไว้นะครับอันนี้เป็นตัวอย่างให้เรานั้นได้พิจารณาอย่างชัดเจนเลยก็คือหัวใจเนี่ยมันคืออัลมะลิกคือกษัตริย์ของอวัยวะต่างๆนะครับ
อืม อืม ครับ ครับอาจารย์
คืออะไรครับและร่างกายก็คืออวัยวะข้างกายนะครับก็คือทหารของกษัตริย์
ครับ
นะครับหากกษัตริย์คนนั้นเป็นคนดีทหารของเขาก็จะทำไมครับก็จะเป็นทหารที่ดี
อืม
และถ้าหากกษัตริย์นั้นเป็นคนชั่ว
อืม
ทหารนั้นก็คงจะต้องทำไมครับเป็นคนชั่วเพื่อที่จะได้รับใช้กษัตริย์นั้นจะเห็นได้ว่าหากหัวใจเรานั้นมุ่งเน้นอยู่แก่กับสิ่งที่เป็นมะซียะห์นำพาหัวใจดวงนี้ออกห่างจากผู้สร้างไม่ได้มีหลักความเชื่อที่ถูกต้องไม่สนใจในเรื่องราวศาสนาเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องยากเลยที่หัวใจเนี่ยจะนำพาบรรดาอวัยวะต่างๆในร่างกายของเราเนี่ยไปสู่สิ่งที่มันเป็นผิดบาป
อืม
มันเป็นอะไรที่ไม่สามารถย้อนแย้งกันได้เลยหากหัวใจเรามีความศรัทธามีความอีหม่านหรือมีความอะไรครับมีความศรัทธาอย่างตั้งมั่นต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วมือเราไปหยิบ
อืม
ขโมยโดยที่เราไม่รู้ตัวเป็นไปได้ไหม
เป็นไปได้ยากมากนะนอกจากละเมอนะอาจารย์ <chuckles> คือถ้าคนมีมีสติสัมปชัญญะทุกอย่างครบเนี่ย
อืม อืม
คงไม่มีแบบนั้นหรอกอาจารย์เหมือนที่อาจารย์บอก
บางทีหัวใจเราซาบซึ้งในตัวบทศาสนาเป็นอย่างมากเรา
อา อืม อืม
รำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตลอดเวลารู้สึกตัวอีกทีเอ้ย
แต่ว่า อาหยิบอะไรของใครหยิบเงินใครเข้ามาแล้ว
เอ้ย เอ้ยกัญชาบุหรี่มาอยู่ในมือเราได้ไงเนี่ย
<chuckles> เออ
มันเป็นไปไม่ได้นะครับแต่ถ้าหากว่าเรานั้นเป็นคนที่อะไรครับเป็นคนที่หัวใจเราตั้งมั่นอยู่บนศาสนาถ้าเราเป็นคนที่หยิบอัลกุรอานมารู้จักการบริจาคอันนี้มันเป็นสิ่งที่มันไปในทิศทางเดียวกันมันไม่ใช่สิ่งที่
ครับอาจารย์ อืม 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 อือฮึ เป็นเรื่องปกติอะฮะ
มันไม่ใช่สิ่งที่ย้อนแย้งกันนะครับ
ครับอาจารย์คือเหมือนที่อาจารย์ได้ได้บอกว่าถ้าจิตใจของเรามุ่งเน้นไปทางไหนเนี่ยพฤติกรรมมันจะออกมาทางนั้นเหมือนที่บอกอาจารย์โอ้โฮเราเนี่ยเป็นคนเอ่อซิกรุลลอฮ์เรา
อืม อืม อันนี้ไม่ใช่คำพูดของผมบอกเป็นคำพูดของท่านนบีมุฮัมมัดบอกนะครับว่าพฤติกรรมเราจะ
รำลึกถึง อะฮะ ที่ที่เราคุยกันตรงนี้ดีกว่าที่เราคุยกันเนี่ย
อ่าใช่
<chuckles> ที่อาจารย์ได้นำเรียนเมื่อสักครู่นี้เนี่ยได้บอกกับพี่น้องเนี่ยคือสิ่งที่ที่เราอยู่กับสิ่งนั้นน่ะเราจะมีพฤติกรรมไปใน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 ทิศทางนั้นอาจารย์บอกว่าวันนบีบอก
อืม
<chuckles> สิ่งที่เราเราคิดอยู่ตอนนั้นคิดจะทำอะไรใช่ไหมเราจะทำมันตอนนี้เราคิดอยากจะกินผัดกระเพรา
อืม
หัวใจสั่งว่าเราเนี่ยอยากจะกินผัดกะเพรา มันก็ทำให้ปากของเราบอกกับคนขายขายอาหารบอกว่าขอผัดกระเพราหนึ่งจาน
อืม
มันไม่แปลกใช่ไหม แต่มันแปลกที่ว่าหัวใจเราคิดจะกินผัดกระเพราแต่เราไปบอกขอราดหน้า
อืม
มันคนละเรื่องกัน
เอาแต่บางทีก็มีนะครับลืมตัวอะไรอย่างนี้แบบปากเนี่ยติดด้านหน้าอยู่แต่ใจอยากกินผัดกะเพรา
มีเหมือนกันใช่ไหมลืมตัว เออ อันนี้มีนี่มีนี่มี
<laughs> ใช่
ก็ยังยังลังเลอยู่
อันนี้เมื่อกี้ฉันบอกอะไรไปนะ
เออ อ่ะฮะ
ราดหน้าละ
อ่า
อ๋อมันก็ได้
ก็ได้ <laughs> คือถ้าเราถ้าเราอยู่กับอะไรเนี่ยหัวใจเราคิดแบบไหนเนี่ยพฤติกรรมมันเป็นแบบนั้นหมดนะ
ใช่ครับ อันนี้มันก็เป็นเครื่องบ่งชี้ว่าหัวใจเนี่ยมันมีอิทธิพลเป็นอย่างมากต่อคนคนหนึ่งในการที่จะนำพาความรู้สึกหรือนำพาตัวเองเนี่ยไปสู่พฤติกรรมที่พึงประสงค์ก็ได้
ครับอาจารย์ อืม
หรือพฤติกรรมที่มันไม่พึงประสงค์ก็ได้
อืม ไม่พึงประสงค์
อาจจะไปพัวพันอยู่กับสิ่งที่มันเป็นบาป
ครับอาจารย์
สิ่งที่มันเป็นมะซียะห์ด้วยกับ
อืม
หัวใจที่มันตั้งอยู่บนสิ่งที่มันไม่ถูกต้อง
อื
และในเวลาเดียวกันเราก็สามารถที่จะบังคับจิตใจตัวนี้ขัดเกลามันนะครับ
ม อืม
ให้เป็นในสิ่งที่ท่านนบีบอกว่าอิซาซอละฮัตถ้าหากว่ามันมันดีเนี่ยมันก็จะทำให้ร่างกายของเรานั้นดีไปด้วยด้วยกับอะไรครับ
อืม
เดี๋ยวเรามาดูนะครับ เดี๋ยวเรา
ครับ
มาดูกันก่อนว่าหัวใจเนี่ยเราสามารถที่จะแบ่งประเภทนะครับมีผู้รู้เนี่ยได้แบ่งประเภทของ
โอ้ครับอาจารย์ อืม
หัวใจหรือรูปแบบของหัวใจ เดี๋ยวเรามาพิจารณากันนะครับว่า
อือฮึ
ตัวเราในขณะนี้เนี่ยอยู่ในประเภทไหนของหัวใจที่อุลามะเนี่ยได้แบ่งไว้ให้เราได้พิจารณาตัวเองนะครับในลำดับที่หนึ่งนะครับเขาได้บอกว่าอัลกอลบุศอฮีฮ์หัวใจที่ดี
อืม
อืมหัวใจที่ดีหมายถึงอะไรครับ คือหัวใจที่ปลอดภัย หัวใจที่บริสุทธิ์จากอารมณ์ฝ่ายต่ำ อารมณ์ที่ทำไมครับ จะคอยนำไปสู่การฝ่าฝืนต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา
ครับ
ปลอดภัยจากความโกรธพี่น้องของเขา เขาเข้าใจตัวบทของท่านนบีที่บอกว่าละตะกดอบอย่าได้โกรธนะครับ และก็ละทิ้งในความผิดบาปต่างๆ ไม่กินดอกเบี้ย ละทิ้งสิ่งที่เป็นบาป ไม่ละเมิดฮักกุลอาดัมนะครับ รักษาไว้ซึ่งฮักกุลลอฮ์สิทธิ์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่เราจะต้องปฏิบัติ เรื่องของการละหมาดนะครับ เรื่องของการจ่ายซะกาตต่างๆ ได้เวลาไปทำฮัจญ์มีความสามารถ อันนี้ก็รักษาไว้ซึ่งการปฏิบัติให้มีผลดีต่อเรื่องของหัวใจ
ครับ
อันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งให้เราได้พิจารณาว่าเรานั้นอยู่บนความถูกต้องของหัวใจดวงนี้หรือเปล่า และแน่นอนนะครับมีความรักต่อท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ศ็อลลัลลอฮุ
และมอบหมายในกิจการงานต่างๆที่ตัวเองนั้นได้ปฏิบัติอยู่ บางครั้งการมอบหมายหรือการให้อะไรครับ ให้ผลสำเร็จเนี่ยตั้งมั่นอยู่อะไรครับ อยู่บนการมอบหมายให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยเป็นผู้ประทานให้กับเรา ไม่ได้กระวนกระวายใจว่ามันจะได้ไหม พืชผลิตผลผลิตเราจะได้แบบนั้นหรือเปล่า หรือถ้าเราเทรดไปแล้วเนี่ยมันจะออกมาแบบนั้นหรือเปล่า
อืม <laughs> ครับอา
มันจะต้องแบบนั้นสิ มันจะต้องแบบนั้นมันจะต้องแบบนั้นสิ
อะฮะ
จึงขาดการอะไรครับ การมอบหมายต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา บางครั้งเนี่ยอาจจะเป็นการตีโพยตีพาย และอาจจะเป็นการโทษพระผู้เป็นเจ้าในการที่เรานั้นไม่ได้มาซึ่งสิ่งที่หัวใจเราต้องการ
โอ้ครับอาจารย์
อันนี้ก็เป็นเครื่องชี้วัดได้อย่างดีว่าหัวใจของเรานั้นอยู่ในสถานะของผู้ที่เรียกว่าอัลกอลมุศอฮีฮ์หัวใจที่มัน มันถูกต้องหรือเปล่าแล้วก็มีอีกหลายอย่างนะครับก็คือการที่มีหัวใจบริสุทธิ์ในการทำงาน
อืม อืม อือฮึ
กับเพื่อนร่วมงาน
ครับ
ทำงานเพื่อที่อะไรครับเพื่อที่จะหาปัจจัยยังชีพที่ฮาลาลมาเลี้ยงดูครอบครัวและมีหัวใจที่บริสุทธิ์ในการทำอิบาดะห์ เราปฏิบัติอิบาดะห์ต่างๆเราละหมาดเราจ่ายซะกาตเราถือศีลเราทำซอดาเกาะห์ญาริยะห์เราทำซอดาเกาะห์ต่างๆเนี่ย เพื่อสิ่งใด นะครับอันนี้ก็เป็นเครื่องบอกให้เราว่าเราอยู่ในสถานะของผู้ที่มีหัวใจที่มันที่มันถูกต้องหรือเปล่านะครับเราทำเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาองค์เดียวหรือเปล่าดังที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกว่านะครับได้กล่าวไว้ในอายะห์อัลกุรอานซูเราะห์
อืม อืมบริสุทธิ์หรือเปล่าใช่ไหมอาจารย์ อืมอือฮึ ครับ
อัชชุอะเราะห์นะครับได้บอกไว้ว่ายะมะลายะฟะอุมาลุวะลาบะนูนะอิลลามันอะตัลลอฮุบิกัลบินซะลีมนะครับวันที่อะไรครับ วันที่ลูกหลานวันที่ทรัพย์สินต่างๆของเขาเนี่ยจะไม่อำนวยประโยชน์อันใดนอกจากผู้ที่มาหาอัลลอฮ์ด้วยหัวใจที่บริสุทธิ์เท่านั้น อันนี้เป็นเครื่องยืนยันว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ให้ความสำคัญต่อเรื่องหัวใจเป็นอย่างมาก
ครับ
เราอาจจะครอบครองทรัพย์สินต่างๆเราอาจจะมีลูกหลานมากมายแต่หากเราไม่รักษาหัวใจนี้ให้ตั้งมั่นอยู่บนความบริสุทธิ์เราไม่ได้มุ่งเน้นหรือเราไม่ได้นำพาหัวใจนี้ไปใกล้ชิดพระผู้เป็นเจ้าคืออัตตะกอรุบุกัลบุอิลาคอลิกิฮีนำหัวใจดวงนี้เนี่ยไปใกล้กับผู้ที่สร้างมันขึ้นมาเนี่ยสร้างหัวใจดวงนี้ขึ้นมาเนี่ยทำไมครับเราก็ไม่หาเราก็ไม่อาจหาความสุขหรือความสงบสุขหรือหาความสำเร็จในโลกหน้าที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้สัญญาไว้กับเราได้อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับจากบรรดาประเภทต่างๆหัวใจก็คือการมีหัวใจที่ที่ถูกต้องครับบังมัน
อืม ครับอาจารย์เหมือนที่อาจารย์ได้ได้ได้พูดคุยกับพี่น้องนะครับผมว่าวันนี้เรามาตรวจสอบหัวใจของตัวเองนะ ว่าอยู่ในประเภทไหนที่อาจารย์ได้นำเรียนไปเมื่อข้างต้นอาจารย์แล้วทีนี้เนี่ยมาตรวจสอบดูแลบางครั้งเนี่ยฉันบริจาคไปนะอาจารย์ฉันก็อยากเข้าประกาศชื่อฉันเหลือเกิน นะ นะเอาเอาใครดีล่ะ เอาชื่ออะไรดีชื่ออนุชละกันนะ อนุชบริจาค ห้าหมื่นบาทประกาศให้ด้วยนะเจ็ดวันออกเสียงตามสายด้วยนะสร้างสุเรา แบบนี้อาจารย์นะ
อืม
เราจะมีวิธีการป้องกันหรือว่ารักษา ฮิวใจของเรายังไงนะตอนนี้ใจเราบางมากเราจะฮิวใจของเรายังไงอาจารย์ฮะ
สิ่งนี้เนี่ยนะครับในการที่เราจะพิจารณานะครับมีชาวสลัฟนะครับได้อธิบายว่าในการที่เรานั้นจะปฏิบัติการงานใดการงานหนึ่งนะครับให้เรา
เออ อ่า
ตั้งคำถามกับตัวเอง อันนี้เป็นเกราะป้องกันเราได้อย่างดีและเป็นการตอบคำถามให้บังอุมัรด้วยว่า
ครับ
เราจะทำไงดี ให้เราตั้งคำถามกับตัวเองกันว่า
อืม
ทำเพื่ออะไร
อืม
และ ทำอย่างไร ในประการแรกนะครับอยากอธิบายก็คือการ หมั่นตรวจสอบเจตนาและความบริสุทธิ์ใจก่อนที่จะทำอืมเมื่อกี้เหมือนที่บอกใช่ไหมครับว่าอยากให้ประกาศชื่อเหลือเกิน
อืมอืม นะประกาศเจ็ดวันนะอาจารย์
หากเราตั้งคำถามให้กับตัวเองแล้วว่า
เออ
เพื่ออะไรเนี่ย
เออ
หากเราทำเพื่อหวังผลประโยชน์หรือทำเพราะโดนบังคับหวังชื่อเสียงหรือหวังต้องการจะถูกประกาศชื่อเนี่ย
อืม
หรือหวังความชมเชยเนี่ย มันจะเป็นการอะไรครับ เป็นการให้เรานั้นได้เครื่องยังชีพแค่โลกดุนยาเท่านั้น
อ๋อ ครับอาจารย์
สิ่งนั้นเนี่ยไม่ใช่เรื่องยาก คุณสามารถจะเอาชื่อไปไว้ตรงไหนก็ได้ให้คนได้เห็น
อืม อืม
คุณจะไปเช่าป้ายทางมอเตอร์เวย์ไหนก็ได้ ให้รู้ว่าคุณนั้นเป็นผู้บริจาค
อ๋ออันจะใหญ่ <chuckles>
สิ่งนั้นไม่ใช่เรื่องยากคุณวัดสามารถทำได้ใช่ไหมครับ
เออ ครับอาจารย์ อา ครับ ใคร ๆ ก็ทำได้เลยเนี่ย
ใครก็ทำได้เราสามารถลงชื่อหนังสือพิมพ์เราก็ทำได้แต่สำหรับมุสลิมนะเรารู้แค่ว่ามันเป็นเรื่องของดุนยา
อืม ครับ
ใช่ไหมครับบังอุมัร
อืมอือฮึ ๆ
เพราะว่าการที่เราจะตอบคำถามนี้เราจะต้องตั้งเจตนาว่าสิ่งนั้นเนี่ยทำไมครับ จะต้องทำไปเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่เพียงองค์เดียวเท่านั้น
อืม
ให้การงานต่างๆของเรานั้นมอบแด่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และเพื่อให้เข้าใกล้ความเมตตาของอัลลอฮฺ
ครับ
นะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่จะต้องย้ำเตือนอยู่ตลอดว่าการซอดาเกาะห์ของคุณนั้นถูกต้อง การบริจาคถูกต้อง การงานทุกอย่างถูกต้อง
อืม
แต่อย่าให้มันเสียหายเพราะแค่ความต้องการทางโลกดุนยา เพราะอย่างที่บอกไปช่วงแรกทำไมครับ
อื มอือฮึ
หัวใจเนี่ยมันยากเกินบังคับ
ครับอาจารย์อือฮึ
บางครั้งเนี่ยอยากให้มีชื่อตรงนั้นเหลือเกิน บางครั้งเนี่ยอยากอยู่ตรงนั้นมากเลยอยากให้ได้ประกาศตรงนั้น
อืม อืม
อยากให้ได้มีตรงนี้ บางทีเนี่ยหัวใจมันอยาก
อืม
แต่รู้ทั้งรู้
ครับ
สติปัญญารู้ทั้งรู้ว่าการอะไรครับ การบริสุทธิ์ใจเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยต้องเป็นสิ่งที่ตัวเองนั้นต้องกระทำ พยายามนะครับ พยายามขอดุอาให้มากๆ ให้เรานั้นมีความมั่นคง แต่เรามาดูกันว่า
อืม
ดุอาหรือคำที่เรานั้นควรจะหมั่นขอเป็นประจำเนี่ย และท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยได้สั่งใช้ให้เรานั้นยืนยันอะไรครับ หัวใจของเราอยู่เป็นประจำเนี่ยด้วยกับสำนวนไหน อินชาอัลลอฮ์เดี๋ยวมาดูนะครับ
ครับอาจารย์
อันนี้เป็นในข้อแรกนะครับผมว่า
ข้อแรกนะครับอาจารย์ ไปทำฮัจญ์มาอาจารย์ กลับมาเขาไม่เรียกฮัจญีอาจารย์
อืม
เคือง สาม วัน แปด วัน
<laughs> อันนี้มีจริงเหรอ
<chuckles> เออ กลับมาต้องเรียกฮัจญีนะอาจารย์ จะมาเรียกฉันอุมัรธรรมดาไม่ได้นะ
ฮัจญี
<chuckles> อันนี้เหมือนกับข้อแรกที่เรา ที่เราได้คุยกันนะอ่าแบบนี้นะครับผม
อ่าครับ ถ้าไปอยู่อียิปต์เนี่ยเป็นเรื่องปกตินะครับ ทุกคนเนี่ยก็จะเรียกฮัจญียาฮัจญีเป็นการให้เกียรติผู้อาวุโส
เขาเรียกฮัจญีหมดเลย อาเรียกฮัจญีหมด ให้เกียรติอืมอือฮึ
ถ้าเป็นผู้หญิงก็ฮัจญะแต่ด้วยกับสำนวนอียิปต์ก็จะมีเป็นเปลี่ยนอักษรบางตัวนะครับที่อาจจะให้เรียกเข้ากับสำเนียงของตัวเอง
ครับอาจารย์ อ๋อ อะฮะ อืม เหมือนซะลาซ่า
อันนี้ก็เป็น
อ่านตะลาต้านะ
<laughs> เลฮากี
<chuckles> ครับ
อันนี้ก็อันนี้เป็นเล่าให้ฟังนะครับ
อันนี้ ให้ ให้เกร็ดความรู้ <chuckles> ครับอาจารย์ ถึงข้อต่อไปอาจารย์ครับ ประการต่อมา
อันนี้เดี๋ยว สักนิดหนึ่งนะครับ
อาๆไปต่อครับ
อันนี้เป็นการตอบคำถามบางมัด
อืม
รอบที่แล้วไปนะครับ อันนี้มาดูอีกในอีกข้อหนึ่ง รอบแรกเราได้ไปแล้ว ก็คือการมีหัวใจที่ที่ดี
ที่ดีที่ถูกต้องอืม
กอลบุนซอฮีฮ์ หัวใจที่ถูกต้อง คือการที่เรานั้นจะต้องตั้งมั่นอยู่บนความตั้งใจต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ
อืม
ดูกับเจตนาที่บริสุทธิ์ และหมั่นถามคำถามตัวเองถึงสิ่งที่เรากระทำอยู่ ต่อมานะครับเป็นเรื่องของกอลบุลมารีด
อ๋อ
หัวใจที่เจ็บป่วย
ครับอาจารย์
อืมหัวใจที่เจ็บป่วย มันจะมีสามลำดับขั้นนะครับ ลองดูให้ดี หัวใจที่สุขภาพดีถูกต้องหัวใจที่มันแข็งแรงกอลบุนซอฮีฮ์นะครับอันนี้คือกอลบุลมารีด
อืม ครับ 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 อืมป่วยแล้ว
หัวใจที่มันป่วย
ครับอาจารย์
มันเริ่มป่วยแล้ว หัวใจที่ป่วยนะครับก็คือหัวใจที่ยังมีชีวิตอยู่นะ
ครับ
มีความศรัทธา มีความรักต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แต่ในขณะเดียวกันนั้นก็มีสิ่งอื่นเข้ามาแทรกแซง มีสิ่งอื่นที่คอยจะเข้ามากัดกิน มีการกระซิบกระซาบจากชัยฏอนมันร้าย
อืม อือฮึ
มีความหันหรือมีความเอ็นเองไปสู่ในสิ่งที่มันเป็นบาป หรืออาจจะมีเรื่องของมัสยิดที่มันจะทำไมครับ มัสยิดที่มันจะคอยเกาะกินจิตใจเราอยู่ สิ่งนี้เนี่ยเป็นอะไรครับ เป็นตัวคอยดึงเรา ให้หันเหออกจากแนวทางที่ถูกต้อง อาจจะเป็นคำโกหก อาจจะเป็นคำบิดพริ้ว ที่บางครั้งเนี่ยเราไม่ได้ตั้งใจ หรือเราปฏิเสธมันมาในตอนแรก ในช่วงแรกเนี่ยเราอาจจะมีหัวใจที่มันทำไมครับ ที่มันสุขภาพแข็งแรงนั่นแหละ
ครับ
เราอยู่ในกับหัวใจที่มันนั้นถูกต้องนั่นแหละ แต่บางทีด้วยกับสังคมรอบข้างบีบคั้นให้เรานั้นจำเป็นจะต้องโกหก
อืม
หรืออาจการงานที่เรานั้นจะต้องใช้วาทกรรมที่มันเลี่ยงบาลีบ้างบิดพลิ้วบ้างบางทีมันก็ถูกกัดกินไปทีละเล็กละน้อยและทำให้หัวใจของเรานั้นทำไมครับ
อืมอือฮึ ครับ
เจ็บป่วย
อือป่วย ครับอาจารย์
อืมก็เหมือนคนนะครับ บางทีเนี่ยไม่ได้โดนโดนฝนแรงๆหรอกแค่โดน
อืม ละอองนะ
ละอองฝนวันละนิดวันละหน่อยนะครับก็อาจจะทำให้เรานั้นไม่สบายได้
ครับอาจารย์
อันนี้ก็เป็นหนึ่งตัวอย่างนะครับ
อืม
อาจจะมีความโอ้อวด มีความทะเยอทะยานจนทำไมครับ จนไม่เห็นความเป็นพี่น้อง หรืออาจจะมีการทะเลาะกันในระหว่างพี่น้อง
ครับ อืม
หรืออาจจะทำไมครับ หัวใจที่มีความอ่อนแอนะครับ หรือหัวใจที่มันถูกให้ออกห่างจากการรำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ท่านชัยคุลอิสลามอิบนุตัยมียะห์ได้เปรียบเทียบนะครับ ถึงหัวใจของคนที่หมั่นรำลึกหรือความสำคัญของการรำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาของมุสลิมเนี่ยเปรียบได้ดังปลาที่มันต้องการน้ำ คือมันจะต้องหมั่นรำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่ตลอดเวลา ก็เหมือนกับปลาแหละครับ
อืม
ถ้าหากขาดน้ำมันก็
ตาย
มันก็ตาย
คือขาดไม่ได้เลย
อืม
อืมอือฮึ
ทีนี้เนี่ยหากเราเป็นผู้ที่หลงลืม เราไม่ได้รำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่เป็นประจำเนี่ยก็อาจจะทำให้หัวเราหัวใจของเรานั้นทำไมครับ มันเจ็บป่วย ดังหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทำไมครับ
อืม
มัซลุลลซียัซกุรุร็อบบะฮูวัลลซีลายัซกุรุร็อบบะฮูมัซลิลฮัยวัลมัยยิต อุปมาผู้ที่รำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และผู้ที่ไม่รำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อุปมาดังคนเป็นและคนตาย
อืม
อันนี้ก็เป็นเครื่องชี้ให้เราเห็นได้อย่างชัดเจนว่าการที่ทำไมครับ การที่คนหนึ่งจะมีชีวิตชีวาอยู่ได้ หรือมีหัวใจที่มันเริ่มเจ็บป่วยและเริ่มไปในทางที่ไม่ถูกต้องคือสัญญาณของการที่เรานั้นขาดการรำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา
อืม ครับอาจารย์ อันนี้คือหัวใจที่ป่วย
อืม
นะ
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งข้อ
แบบที่สอง
อืม
อืม
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เห็นได้ชัดเจนนะครับ ว่าบางครั้งเนี่ยเราอาจจะถลำเข้าไปโดยที่เราไม่ได้รู้ตัว
ครับ อืม
การไม่รำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่นี่เนี่ยอาจจะรวมไปถึงการที่เรานั้น ค้าขายอาจจะคดโกงโดยที่ลืมไปว่า
อืม
มันเป็นบาปเป็นสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นทรงโกรธกริ้วอาจจะทะเลาะกับคนอื่นแต่ลืมไปว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้บอกว่าเรานั้นจงอย่าได้โกรธหรืออาจจะไปละเมิดในสิทธิ์ต่างๆและเป็นสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้บอกว่าอะไรครับจงอย่าละเมิด
อืม
อาจจะเป็นสิ่งที่มันค่อยๆขยับไปทีละเล็กละน้อยเนาะจนสู่ที่มันผิดบาปใหญ่ขึ้นมาในประการที่สามนะครับอันนี้อยากจะบอกเลยก็คือเรื่องอะไรครับที่เราจะต้องระวังและเป็นเรื่องที่น่าตกใจก็คือกอลบุลมัยยิต
ครับ อืม เป็นไงอาจารย์ มัยยิตนี่ศพอะสิ
อืมคือหัวใจที่ตายด้าน
ครับอาจารย์ อัลลอฮ์
เห็นไหมครับแบ่งเป็นสามระดับ
ครับ
กอลบุลซอฮีหัวใจที่แข็งแรง
อืม
และกอลบุลมารีดหัวใจที่ป่วย
อืม ป่วยแล้ว
และหัวใจอะไรครับกอลบุลมัยยิตหัวใจที่มันล้าลับแล้วมันตายด้าน
อืม อืม ครับอาจารย์
หรือหัวใจของผู้วายชน
อืม <chuckles>
<laughs> อันนี้ก็เป็นเครื่องบ่งบอกนะครับว่าหัวใจเนี่ยหากเราอยู่ในระดับนี้เนี่ยต้องรีบต้องรีบพิจารณาตัวเองและมองตัวเองพิจารณาตัวเองขัดเกลาต่างๆให้เรานั้นกลับมาให้ได้เป็นการอธิบายนะครับคือหัวใจของผู้ที่ฝ่าฝืน
อืมอือ
กอลบุลมัยยิตนะครับหัวใจตายด้านเนี่ยก็คือการที่เคารพสิ่งอื่นนอกจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอันนี้เป็นสิ่งที่หนักมากวะยาซุบิลลาห์การที่เรานั้นนำสิ่งหนึ่งสิ่งใดมาเทียบเคียงกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหัวใจหันเหไปหวังพึ่งสิ่งอื่นนอกจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานำไปสู่อะไรครับการตั้งภาคีนำไปสู่สิ่งที่เป็นชิริกมันจะเริ่มหนักขึ้นเรื่อยๆหนักขึ้นเรื่อยๆเห็นไหมครับในช่วงแรกเราอาจจะเป็นในเรื่องของความประพฤติปฏิบัติต่างๆอาจจะเป็นแค่มัสยิดเล็กๆน้อยๆทำให้หัวใจของเรานั้นป่วยแต่พอเข้าขั้นในระดับที่เป็นกอลบุลมัยยิตหัวใจที่มันตายด้านเนี่ย
ครับอาจารย์ อืมอือฮึ ครับ ครับอาจารย์
มันเริ่มหนักข้อขึ้นเรื่อยๆ
มันไม่ใช่แค่เรื่องของการ เอ่อ ทำสิ่งเล็ก ๆ น้อย ๆ และเป็นประจำนะอาจารย์ มันเริ่ม
อืม
เริ่มทำบาปใหญ่แล้วรู้สึกว่ามันไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วนะ
ใช่ครับให้สถานะความเป็นพระผู้เป็นเจ้ากับสิ่งอื่นไปมองว่าสิ่งอื่นเนี่ยมันยิ่งใหญ่หรืออาจจะให้เป็นให้ตายก็ได้หรือหากทำไมครับหากเขารักสิ่งใดเนี่ยเขาก็จะรักเพื่อสนองอารมณ์ของเขานะครับหากเขาโกรธสิ่งใดเขาโกรธเพื่ออารมณ์ของเขาใช้อารมณ์ของตัวเองเป็นที่ตั้งในการตัดสินต่างๆในการนำอารมณ์เนี่ยไปโกรธคนอื่นหรือชอบคนอื่นอยู่ที่อารมณ์ของตัวเองโดยที่ไม่ได้มองว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้บอกกับเราถึงสิ่งนั้นว่าอย่างไรอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เรานั้นจะต้องระวังเพราะหัวใจของคนประเภทนี้เนี่ยมันจะไร้ซึ่งความกลัวต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นสิ่งที่เรานั้นจะต้องระวังไม่ให้ตัวเองไปอยู่ในสถานะนั้นและระวังว่าหากเราอยู่ใกล้กับคนแบบนี้เนี่ยก็อาจจะได้รับอันตรายหรืออาจจะได้รับแนวคิดที่มันมันไม่ถูกต้อง
โอ้ครับอาจารย์ อืม อืม ครับอาจารย์
อืม
นะ อะ ประการสุดท้ายใช่ไหมอาจารย์
ใช่ครับอันนี้แหละ
อือฮึ
ถึงประการสุดท้ายนะครับก็คือเรื่องของกอลบุลมัยยิตหัวใจที่ตายด้าน
อืม
สิ่งนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่เรานั้นควรจะต้องระวังให้เป็นมากๆนะครับ
ขอดุอาให้เราห่างไกลจากสิ่งเหล่านี้
ขอดุอาให้เราห่างไกลเพราะว่าเราจะเห็นได้ว่า วันหนึ่งเนี่ยคนคนหนึ่งอาจจะอยู่ในสถานะที่หัวใจนั้นสุขภาพแข็งแรงมีความเชื่อความศรัทธาที่ถูกต้องมีการปฏิบัติมีการรักษาอามานต่างๆได้อย่างถูกต้องมีหัวใจที่บริสุทธิ์ในการเคารพภักดีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่วันหนึ่งเนี่ยอาจจะไปยุ่งเกี่ยวกับสิ่งที่เป็นมะซียะห์หรือมีสิ่งใดที่มันมาเกาะกินอยู่เนี่ยก็อาจจะทำให้ตัวเองนั้นอยู่ในสถานะของหัวใจทำไมครับกอลบุลมารีดหัวใจที่มันเจ็บป่วยก็จงรีบรักษาตัวเองและสำหรับผู้ที่อยู่ในสถานะของกอลบุลมัยยิตหัวใจที่มันตายด้าน
อืม ครับ
หัวใจของคนที่ไม่รู้จักอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่รู้จักการให้เอกภาพต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาต้องพิจารณาตัวเองเป็นอย่างมากนะครับและให้รีบกลับเนื้อกลับตัวมาสู่ทางที่ถูกต้องให้ไว
ครับ สุดท้ายอาจารย์ฮะอยากจะฝากอะไรถึงพี่น้องครับอาจารย์เรียนเชิญครับ
สำหรับช่วงนี้นะครับที่อยากจะฝากเลยนะครับก็คือให้เรานั้นจงหมั่นตั้งคำถาม
อืมอือฮึ
ต่อสถานการณ์ต่างๆที่อยู่รอบตัว
อืม
แต่ให้เป็นคำถามที่คอยสอนตัวเราไม่ใช่คำถามเพื่อนำไปสู่การทะเลาะเบาะแว้งหรือไม่ใช่คำถามเพื่อตอบสนองอารมณ์ความรุนแรงต่างๆที่เรามีแต่เป็นคำถามที่เรามีจุดประสงค์เพื่อที่ว่าทำไมครับจะได้มาสอนตัวเองวันนี้เรื่องของหัวใจเช่นเดียวกันที่เราได้นำเสนอเราได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับหัวใจอย่างมากในสังคม วัยรุ่นบางครั้งเนี่ยพวกเขาเหล่านั้นหรือแม้ตัวเราเองนะครับบางอุมัตเรามีช่วงที่เคยสารวนหรือยุ่งวุ่นวายกับเรื่องของหัวใจ
อืม
เราเคยได้แต่คอยถามผู้คนว่าอารมณ์ความรู้สึกนี้เนี่ยมันอะไรกันแบบนี้มันเกิดขึ้นในหัวใจของเราเนี่ยแบบไหนกันแต่พอวันหนึ่งอัลฮัมดุลิลละห์บรรดาผู้รู้ต่างๆได้มาบอกเราว่าหัวใจเนี่ยทำไมครับมันเป็นตัวกำหนดมันเป็นราชาของร่างกายมันเป็นสิ่งที่ส่งผลต่อพฤติกรรมเนี่ยเราก็อัลฮัมดุลิลละห์เราได้รับความรู้จากพวกเขาเหล่านั้นทำให้เราได้เข้าใจว่าหัวใจเนี่ยมันไม่ธรรมดาเลยนะเป็นอวัยวะที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยได้ให้ทำไมครับได้ให้มนุษย์เนี่ยเป็นสิ่งที่มันล้ำค่าอย่างมาก สิ่งต่างเหล่านี้ก็อยากจะให้บรรดาเยาวชนนะครับบรรดาวัยรุ่นเนี่ย รักษาหัวใจของตัวเองให้ดีหากวันนี้เราอาจจะพลั้งพลาดไปทำในสิ่งที่มันเป็นมะซียะห์ก็รีบขัดเกลาตัวเอง ละทิ้งบาปต่างๆเหล่านั้นเสียใจต่อสิ่งที่ได้กระทำไปและให้รีบกลับเนื้อกลับตัวให้รีบรักษาหัวใจของตัวเองอย่าให้มันไปสู่สถานะของคนที่เรียกว่ากอลบุลมัยยิตหรือหัวใจที่มันตายได้จงรีบกลับมาวันนี้เราอย่าใช้หัวใจไปในทางที่ไหมครับฟุ่มเฟือย
อืม
เราใช้ในเรื่องชู้สาวเราใช้ในเรื่องของสิ่งที่เราอาจจะชอบในเรื่องของดนตรีหรืออะไรก็ตาม จงรักษาของหัวใจของตัวเองให้ดีรักษาความบริสุทธิ์นี้ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้พวกท่านและให้พวกเราเนี่ยให้อยู่กับเรานานๆและอยู่บนในแนวทางที่ถูกต้องอินชาอัลลอฮฺ
ครับผมอยากจะขอบคุณนะครับขอบคุณอาจารย์ฮันนิโตะมังงีนะครับผมมาพูดคุยกับเราวันนี้หัวข้อที่พูดถึงหัวใจนะเขาบอกหัวใจบางเลยอาจารย์ฟังอาจารย์วันนี้ใจบางเลยนะ ความหมายก็แตกต่างกันไปแล้วแต่คนนะครับผมเราจะให้ความหมายจากสิ่งที่เราเคยประสบพบเจอและมีชุดความคิดกับสิ่งสิ่งนั้นนะครับเหมือนกับวันนี้เนี่ยหัวใจของเราเราจะรักษาอย่างไรทำให้มันแข็งแรงอยู่ตลอดเวลาเป็นหัวใจที่ดีเหมือนกับร่างกายของเราเนี่ยไม่มีใครอยากป่วยแน่นอนหัวใจก็เช่นเดียวกันไม่มีใครอยากหัวใจป่วยหรือแม้กระทั่งไปถึงขั้นหัวใจตายด้านไปแล้วดังนั้นที่เราได้คุยกันในวันนี้นะครับขอดุอานะครับให้เราท่านทั้งหลายนั้นได้ได้มีหัวใจที่แข็งแรงนะครับแล้วก็
ใจบาง อามีนอามีน
จนกว่าจะ เกิดเรื่องอะไรก็แล้วแต่เนี่ยให้หัวใจของเราสามารถที่จะแยกแยะได้ว่าอะไรเป็นอะไรอะไรที่เกิดขึ้นกับเรามันคืออะไรแล้วสุดท้ายแล้วเนี่ยเป้าหมายของเราคืออะไร สิ่งที่เราต้องการในวันแห่งการตอบแทนมีอยู่สองอย่างเท่านั้นเราสามารถเลือกได้นะ <laughs> เลือกเลือกเลือกกระทำได้ในปัจจุบันนะครับแล้วก็ขอดุอากันเยอะๆนะครับวันนี้ทอหลังเที่ยงหมดเวลาแล้วนะครับจนกว่าจะพบกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาดีๆแบบนี้นะครับผมบ่ายโมงครึ่งถึงบ่ายสองโมงครึ่งโดยประมาณผมมัสเสมาชัยอาจารย์ฮานีโตมางีและทีมงานต้องจากลาพี่น้องด้วยเวลาเพียงเท่านี้ครับจนกว่าจะพบกันทอหลังเที่ยงครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์
วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ
اللهم عافني في بدني، اللهم عافني في سمعي، اللهم عافني في بصري.
ทอล์กหลังเที่ยง